แล้วก็สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกคนครับที่ติดตามผลงาน พานท้ายเนาะและงานหน้าไม้ยิงปลา นี้ผมก็เอางาน พานท้ายเนาะ เป็นรูปทรงใหม่ นะครับเป็นงาน handmade นะครับ รูปทรงใหม่ ก็มาให้ชม ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรนะครับตัวเดียวกับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์หกสองนะครับ เก้าเก้าสอง สามสองหนึ่งสามนะครับ ย้ำนะครับว่าเบอร์โทรตัวเดียวกับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์หกสอง เก้าเก้าสอง สามสองหนึ่งสาม นะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้เป็นฝั่งขวานะครับ ก็รายละเอียดงาน ตัวนี้เป็นพับฐาน นะครับ อันนี้ใส่งานยิงปลาหมดเลยนะครับ ร่องงาน ยี่สิบสอง มิล นะครับนี่ก็รูปทรงนะครับ มือจับก็จะเว้าจับกระชับมือเนาะ นะครับ รูปทรงงานนะครับก็ไม่แน่ใจว่าบางทีลงคลิปไปแล้ว ภาพมันแตกหรือว่าภาพมันเบลอชัดไม่ชัดหรือเปล่า นะครับ เครื่องโทรศัพท์ บางเครื่องมันไม่เหมือนกันเนาะ นะครับนี่รายละเอียดงานนะครับ ก็เก็บส่วนเว้าส่วนโค้งการจับกระชับมือนะครับ นี่ฝั่งซ้ายให้ดูฝั่งซ้ายนะครับ ตัวนี้ก็ นะครับ เป็นทรงกำคอนะครับ มีร่องแก้ม ประมาณนี้ ติดแผ่นอะคริลิกเป็นลายธงชาตินะครับ ก็ให้ดูประมาณนี้เนาะ รูปทรงนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ ก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ โอเคครับ